สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เข้าสวนมาเหนื่อย ต้องหามะพร้าวกินนะคะ จะได้ แก้กระหายคลายเหนื่อยนะคะ เพิ่ม กำลัง ให้แข็งแรงนะคะ มะพร้าวในสวนเราเองนะคะ นี่ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ ต้องเรียกว่ามะพร้าวน้ำหวานเนาะ อันนี้ก็ที่เหลือรอดจาก การที่ไฟไหม้สวนนะคะ เหลือที่มีลูกอยู่ สามต้นนะคะ อีกต้นหนึ่งก็ อยู่ในร่ม อยู่ในร่มของต้น ชัยพฤกษ์นะคะ เลยไม่ไม่ค่อยโต ถึงจะมีลูกก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้กินดี เพราะว่าเอือนกินนะคะ เดี๋ยวหลายคนสงสัยอีกว่าเอือนรูปร่างเป็นไงนี่ น่ากินไหมคะ หวานหอมชื่นใจเลยนะคะ พอเปิดฝามานะคะ มากินด้วยกันนะคะ ตอนนี้น้ำทั้งหอมทั้งหวานเลยนะคะ และเนื้อก็กำลังนิ่มพอดีกินนะคะสำหรับคนสูงอายุนะคะ หรือเรียกว่าสวนะคะ โหชื่นใจมากเลยนะคะ ทั้งหอมทั้งหวานสดชื่นเลยหายเหนื่อย เนื้อเขาก็จะร่อนง่ายนะคะ นี่ค่ะ ใช้มือดันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อเขาก็จะร่อนนะคะ นี่ค่ะ เห็นมะพร้าวแล้วนึกถึงเจ้าเลอะเทอะชอบมาก วันนี้ไม่รู้ไปแอบนอนตรงไหน นี่เห็นไหมคะ เนื้อจะร่อนแบบนี้เลยนะคะ นี่คือมะพร้าวน้ำหอมขนาดแท้นะคะ มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวเผานะคะ เนื้อจะร่อนแบบนี้นะคะ เมื่อเติมพลังงานเสร็จแล้ว เราก็มาปลูกพริกกันต่อนะคะ นี่ อันนี้เป็นพริกจินดานะคะ ป่าเพิ่งจะถางเสร็จ คราดเสร็จ สุมไฟขยะเสร็จนะคะ ขยะนี่ต้องเผานะคะ เพราะว่า เป็นต้นของ อังกาบหนูนะคะหนามเยอะ แล้วก็ เป็นกิ่งเล็กๆของมะกรูดนะคะ ที่คนเขาตัด กิ่งไปนะคะ นี่ เราก็มาปลูกพริกกันนะคะ ทำงานกันอย่างแบบสบายๆนะคะ ไม่มีเจ้านายคอยสั่ง เราเป็นเจ้านายตัวเองนะคะ นี่ค่ะ รากเต็มเลยนะคะ หลังจากที่โรยปุ๋ยคอกนะคะ โรยปุ๋ยคอกลงไปตรง ตรงกระถางที่เราเพาะนะคะ อันนี้เราก็โรยปุ๋ยคอก ก้นหลุมรองก้นหลุมนะคะ อันนี้ก็จะมีแดดส่องถึงนะคะ ก็คือมีแดดส่องถึง ในบางช่วงนะคะ ตอนนี้วรางพยอมก็ปลูกเสร็จไปหนึ่งแถวแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็ปลูกไปเสร็จแล้วนะคะหนึ่งแถว นี่ค่ะ ไปยันนู้นแล้วนะคะ ก็ยังเหลือต้นกล้าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะลงแถวนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ